ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ของทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใส่ข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้จนถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ลักษณะอากาศทั่วไป คาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยสำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคเหนือดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นไว้ด้วยนะครับผม โดยภาคเหนือตอนบนคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 29-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 15-19 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 15-17 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้ พบว่าไม่มีรายงานฝนตกในบริเวณภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามรายงานสภาพอากาศบริเวณยอดดอยประจำวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 14.0 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 7.5 องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 16.0 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 6.0 องศาเซลเซียส สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 20.5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9.4 องศาเซลเซียส พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 17.8 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 8.5 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามอุณหภูมิต่ำสุดของทางภาคเหนือ เมื่อวานนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 6.0 องศาเซลเซียส ที่กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม โดยภาพรวมเมื่อวานนี้ทางภาคเหนือค่อนข้างที่จะ มีอุณหภูมิต่ำนะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างหนาวเลยนะครับผมเกือบทั่วทุกภูมิภาค เกือบทั่ว ทั้งจังหวัดเลยนะครับผม ยิ่งมีลมพัดเข้ามาประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ยิ่งทำให้เกิด รู้สึกว่ามีความหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นนะครับผม โดยส่วนใหญ่ จะอยู่ในช่วง ประมาณ 14-18 นะครับผมเมื่อวานนี้ แต่ตามยอดดอยก็อุณหภูมิต่ำนะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างหนาวครับสำหรับ ภาคเหนือเมื่อวานนี้ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของทางภาคเหนือ อุณหภูมิสูงสุดที่ 32.0 องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในลักษณะใกล้เคียงกันคือประมาณ 28 ถึง 3 31 32 นะครับผมสำหรับทางภาคเหนือเมื่อวานนี้ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศแบบรายวัน ของทางภาคเหนือทั้ง 15 จังหวัดกันครับผม โดยวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดพะเยานะครับผม กวานพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงามเมือง งามลือเรื่องดอยบุษราคำนะครับผม โดยรายงานของทางภาคเหนือ ทั้ง 15 จังหวัด ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะไม่มีฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกจังหวัด โดยภาพรวมจะไม่มีฝนนะครับผม โดย รายงานอากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนศุกร์ที่ 20 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 10 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศของจังหวัดเชียงรายประจำวันที่ 20 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 ต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 9 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่กันครับผมศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5 องศาเซลเซียสนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดลำพูนกันครับผม วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคมลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดลำปางประจำวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามลักษณะอากาศของทางจังหวัดแพร่กันครับผมศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดน่านกันครับศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับค่อนข้างหนาวครับทางภาคเหนือช่วงนี้ก็เป็นการเริ่มต้นหรือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางจังหวัดเพชรบูรณ์ศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดกำแพงเพชรประจำวันที่ 20 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผมศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผมศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสติดตาม การพยากรณ์อากาศของจังหวัดสุโขทัยกันครับพ่อแม่พี่น้องศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับศุกร์ที่ 20 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับผมโดยกล่าวโดยสรุปทางภาคเหนือวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นในตอนเช้านะครับผมและมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็บนยอดดอยก็มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ทุกจังหวัดคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผมช่วงนี้สำหรับการ พยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเรามาติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม